คำว่าดีเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันไปตีความแล้วมันให้ค่านิยมที่มันต่างกัน
คิดดีพูดดีและทำดีคิดทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไหมเศรษฐศาสตร์ต้องโลภแต่โลภ คนความดีเนี่ยจะไปบริหารการกระทำตรงนั้นในอาชีพวิชาเขาให้สร้างสรรค์ต่อตนเองและสังคมได้อาตมาเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นความจำเป็นมากคืออย่าทิ้งธรรมะ และธรรมะขั้นพื้นฐานคือคำว่าศีลธรรม
คำว่าดีเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันไปตีความแล้วมันให้ค่านิยมที่มันต่างกัน ดีของท่านดีของอีกคนหนึ่งมันไปตีความต่างกัน มันก็เลยบอกว่ามันก็ถูกอยู่เหมือนกัน
สรุปสั้นๆเลยบัณฑิตผู้รู้นี่ย่อสั้นมากไม่ต้องยกพระสูตรยาวเลยสามทางคิดดีความคิดเนี่ยไม่ตั้งอยู่ในฐานะของอภิชฌาโลภะความโลภที่ ข้ามกรอบของธรรมะโลภได้แต่อย่าโลภเกินกรอบขอบเขตของศีลธรรม โลภเถอะ นักเศรษฐศาสตร์ต้องโลภแต่โลภด้วยธรรมะ อย่าโลภด้วยอาธรรม ความโลภในธรรมเนี่ยมันขับเคลื่อนทางโลกนะ แต่โลภด้วยอาธรรมมันทำลาย เมื่อไม่โลภจนถึงขั้นวิสมะโลภะจิตมันหวั่นไหวกระเทือนอยากได้อยากแย่งชิงอยากฉ้อโกงอันนี้มันอยากแล้วแต่ปัญหาว่ามันอยู่ในมีธรรมะมีอยู่กรอบไหมถ้าธรรมะไม่กรอบไว้วิสมะโลภะอย่าเข้าเลย เพิ่มโลภะมันเกินขนาดขอบเขตขึ้นมาเนี่ย ข้อที่สองก็คือจิตมีความพยาบาทไหมคิดทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไหม ไอ้นี่คือคนเลว คิดเมื่อไหร่จะทำร้ายเขาอย่างเดียว ไม่รู้คุณ ไม่รู้คุณตนเอง ตนเองไม่รู้คุณความเป็นมนุษย์ใช่ต่ำกว่ามนุษย์เดรัจฉานไหมไอ้นี่แย่แล้ว เมื่อเขาไม่รู้คุณตนเองนี่เขาจะไม่รู้คุณใครในโลกนี้เลยเพราะเขาไม่เข้าใจธรรมะ เมื่อมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นคนที่เป็นคนพาล การพูดการจาของเขาแม้พูดถูก ด้วยจิต ที่เป็นอกุศลนั้นการพูดการทำนั้นไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นมายาสายไถยะท่านเองปัญหาที่อาจารย์เจิมศักดิ์กำลังพูดเรื่องความดีคือดีอย่างมายาหรือขาดมายา ดีมายาคือดีนั่นคือฉาบฉวยของชาวโลกที่เสกสรรปั้นแต่งด้วยอำนาจของกิเลสดีนั่นคือดีปลอมๆแต่ดีแท้คือมันคิดดีพูดดีและทำดีจิตใจและจิตกายวาจาเนี่ยมันตรงเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยคำว่าสติและปัญญาความเพียรชอบประกบอยู่เมื่อไหร่อาจารย์เจิมศักดิ์มีสติปัญญาความเพียรชอบขณะที่นั่งกำหนดรู้แต่ธรรมนั่นแหละคือเคารพธรรม นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละการประพฤติธรรมจะชี้ว่าคนนี้นั่งสงบผู้ประพฤติธรรมไม่ใช่ ไปถามดูว่ามีสติไหมเมื่อกี้ เลยนั่งหลับในอยู่ หรือฟังไปฟังเสียงข้างนอกอยู่ ไม่รู้เท่าทันทั่วถึงตัวเองไหมประกอบจิตอยู่ว่ายับยั้งชั่งใจได้ไหมว่าเอ้ยนี่เราเริ่มร้อนแล้วนะเราหิวแล้วนะแต่นี่เรื่องนี้สำคัญเลยเป็นธรรมะ แล้วน่าจะได้คุยกัน แล้วมาพูดคุยที่ไหนที่พระปฐมเจดีย์ด้วย น่าจะคุยธรรมะให้ยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นขึ้นมาดูไม่ยากท่านเจิมศักดิ์ดูไม่ยากเลยเห็นหน้าก็รู้แล้วเห็นหน้ารู้ที่ใจอ่ะ ดูใจเขาสิ ถ้าใจเขาก็ยัง มิจฉา ทิฏฐิ มิจฉาสังกัปกัปปะดำริชั่วตลอดเวลาได้ด้วยกรรมวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกมีอยู่ในจิตใจของผู้ใดคนนี้คือคนพาลวาจีไม่สุจริตกายกรรมไม่สุจริตและอาชีวะไม่สุจริตตัดตรงนี้ทิ้งเลย
ถ้าอย่างนั้นมีบ่อนคาสิโนก็ไม่สุจริตใช่ไหมครับ
โอ้ นี่คือความเลวร้ายของคนคิด นี่คือแค่คิดก็เลวร้ายแล้วนะ เพราะฉะนั้นแค่คิดนี่คือเลวร้ายแล้วเพราะคือการทำลายโครงสร้างของศีลธรรมนี่คือความเลวร้ายของสังคมที่กำลังผันแปร การหลอกลวงการฉ้อโกงการหลอกลวงกำลังสร้างอุบายทางอกุศลเกิดขึ้นเพื่อชักนำคนไปสู่สิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าถูกต้อง คนพวกนี้ไม่ควรปกครองแผ่นดินราชธรรมนี่ต้องอาชวะมัดวะ ซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรงไม่คิดคดตรงตรงไม่มีอุบายหลอกลวงชาวบ้าน ต้องไม่ทำ มัดวะต้องอ่อนโยนไม่ถือตนถ้าขาดสองข้อนี้ราชธรรมตกก็ไม่ควรเป็นผู้ปกครองแผ่นดินมันจบตรงนั้นน่ะ มันต้องจบกันที่ธรรมะนะทุกอย่างไม่ไปกลัวเลย ใช่ไหมจบที่ธรรมะไม่น่ากลัวอะไรเลยในโลกนี้กลัวกับตัวเองเท่านั้นเอง